ร้อนหนังคน
ฮะหนีบมือบ่
มันบ่ได้หนีบแต่ตีนตีนอันนี้แหละมันก็
อืม
ก็คนนั่นแหละ
ครับพี่น้องคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เอา ตั้งใจ
ดินก็ติดตมขนาดพี่น้อง
ก็คน
โอ้ติดตีนขนาดพุ่นน่ะบักหญ้าเต็มทรงพ่อเด่นเลย อืม บักหญ้า
กันได้ก้อแล้วว่าซั่นโอ้ มันสิออกง่ายๆ ข้างในมากกันก้อนมันก้อนแล้วมันเอาบ่ได้มันตกลงก็บ่เอาบ่ได้เลย
เออมันเป็นป่าเนาะ
ฝุ่นนี่ย่านเทิงฝุ่นก็มีฝุ่นในใน มันเอาหัวเข้าเอาบ่ได้
เออมันหกเต็มเลย อยู่นี่หลาย
คันลงไปก็น้ำค่ะ
เออ เอาบ่ได้
น้ำมีในคลองตัวนี้แหละ
เออ
คลองน้ำ ลาบลาบ
เออ
มองมันไหล อยู่จังซี่มันก็บ่อยู่
เออ
มีข้ามก็ได้ โอ้นี่แหละเท่าต้นมีสามตัวนี่เอาก่อน
เออนี่ต้นไม้จะหลากเลย
สามตัว ว่าสิบ่ให้มันเหี่ยจักอันเลย
อ่า
อึบ อึบ
อ่า
นี่สองคู่หนึ่ง
ได้แล้ว เออได้แล้ว
มันบ่หนีบดอกมือเฮามันสำคัญมันตีนมันละโกเฮา
เออ
หนังขาด
เออ โอ้
นี่เลยอีกสองตัวนี่
ได้ละ หาทะเลเห็นวันนี้พี่น้อง จับเป็นคู่ไฟคู่มันอยู่
ตัวผู้กับตัวแม่
แต่เพิ่นเลี้ยวหาอยู่ก็ยังบ่เห็น
เออบ่เห็นเด้คันเฮาบ่เบิ่งคักๆบ่เห็น อึ๊บนี่ก็ได้ ปีน้ำแกงมันลวด
อืม
ลวดอันอันป่าไผ่นี่ลวดเลาะเลาะตีนกอไผ่
อืม
เรายังได้กัดด่างอยู่ปีนี้เราบ่ได้กัดมันไปเบิด
อืม
น้ำมันบ่มีเลย
อืม
ตาหนานี่ นาตาหนา ปีแล้วกัดปีบ่มี ปีหน้านี่แห้งสิเจ็บ แห้งสิเจ็บกว่าปีนี้น้ำแห้งสิบ่แบบนี้
อืม ทางก็ลำบากนะพี่น้อง
เออทางก็ลำบากอยู่นี่นะ
ทางยาก
อันตกก็ ยื่นแล้วมันมีหนทางนี่ก็ได้
<laughs>
ไปยากเกิดขึ้นต้น
โอ้งาม
เจ้า เข้าหูนายยายหนู เล่นยายหนู มักอยู่
อืม
เกาะก็ได้ จ้าเอ๋จ้าเอ๋
โอ้ไก่น้อยขังไว้นี่บ่
เออขังเพิ่นไว้
อ๋อ ครับ ผลงานไปหาวังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เรื่องข้ามก็หลายเติบไปหาข้าวเดียวนึงก็ได้แล้วเนาะ
ปิดปีก
เดี๋ยวแม่เอาเอามาตั้งข้างล่างให้เบิ่งนะ ร่วมกันแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นร่วมกันแล้วบัดนี้เพิ่นได้ถ่ายเบิ่ง เรื่องข้ามพี่น้อง ก็ถือว่าหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เออวันนี้เฮาสิ พ่อเพิ่นก็สิดังไฟเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิคั่วสู่กินเนาะพี่น้อง
เห็นมันก็หมดดี
เดี๋ยวจะไม่มี บ่งาวกัน โอ้บ่งาติดสูงพี่น้องเต็มเลย
ให้เว้า
ออกบ่ล่ะ
เรื่องหมักหญ้า
หญ้าหลายเนาะ
เออ
เอามีดขูดออกเอาพี่น้อง บ่ออก เอาเงี้ยออกโซ่ ครับพี่น้องวันนี้คุณแม่เพิ่นก็เด็ดปีกมันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เด็ดปีกมันออกเลยเนาะ เพิ่นก็สิขัวเนาะ
เออ
คุณพ่อเพิ่นก็ดังไฟแล้วร้อย ผู้เด่นมาติดตามติดชีวิต แม่อินก็พ่อตุให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
โอ้ยเด็ดนี่เลยเนาะ
ลองดูทัพพี่แนวเฮ็ดกินจักสิทุกข์ส่ำใด
เอ
ด้ามก็ยังบ่มี
อตะเลียตัวเนาะพ่อเนาะ ทับพี่
น้ำมาคนอยากคน
เออ
ทัพพี่ก็ยังมีฮอดด้าม
เออเออ
หากเบิด
พี่น้องทับพี่เราใส่ทับพี่ห้าดามก็หักเนาะ เดี๋ยว หาใหม่
โอ้ย แม่บ่อยากเว้าดอกเรื่องนั้นเพราะมันทุกข์นี่แหละอันนี้ก็ได้
อัน เออ
หาเงินมากันนะก็มันบ่ยั้งมันก็ไปหลายทางนี่เลย
เออ
ยังบ่ได้เท่าหลายเนาะ
เออ
เท่าละสี่ซ่าห้าร้อยหนึ่งมาบัดเติมน้ำมันรถซะ
เออ
ถ้าหาร้อยก็ได้คู่มือให้อยู่นี่เพิ่นว่าเครื่องเดือนเพิ่นก็ได้เทื่อนึง
อือ ได้ไปเข้าเมื่อเทื่อหนึ่งไปหาขายก็ได้
เออ
หามื้อก็ได้ไปถึงในบ้านก็ได้ที่หาร้อย
ก็ที่ใส่
เดือนแล้วก็เดือนละพันกว่าบาท สองพันบาทจังได้หลาย
ลางเทื่อใส่เบิดแล้วจังได้เข้าไปลางเทื่อ
ตัวเย็นดีเนาะเย็นนี่เนาะ
เออ
เออ เย็นดี แต่คันมันแดดกล้าๆก็บ่เอาคือกันนั่นแหละ บ่เย็นคือกัน
เย็นสบาย ตรงไร่ตรงหน้าเนาะ ก็ได้หลายเติบเนาะ
เออ ตัวนี้เขาปิดปีกแล้วมันละงามเลยเนาะ
บ่ได้ติดบ่ได้เป็นร้อยอยู่คนละ
เออก็สิบ่ถึงก็สิเกือบพู้นล่ะ เกือบสิฮอด
พี่น้องเพิ่น แม่เพิ่นเด็ดปีกออกแล้วเนาะ หลายนะ
อืมปิดปีกออกแล้วก็งามเลยโตมันแดงอ่อง
ไปที่ครัว
คั่วแล้วกัน
ตอง
ใส่น้ำปลา
พี่น้องคนนี้คุณแม่เพิ่นก็สิคั่วให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตีนมันจับดีขนาด
จับอืม
เออแข็งเป็นงามแต่ละสิ่ง
<laughs>
แต่ละข้างเป็น
ก็เฮาหนังขาดพู้นแหล้ว
แต่ละข้างเป็นงามหมดแล้ว
เออ แดดก็เริ่มออกแล้วพี่น้องบัด
อืม แบบเป็นจะบินแหละ
คุณแม่เพิ่นก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาใส่เกลือป่ะแม่
อืม
ใส่เป็นน้ำปลาก็ได้ใส่เกลือมันสิบ่เข้มข้นบ่
อืม
ใส่ก็บ่ใส่หลาย ปลาอันเกลือ
ยามเรามีของขายเราก็รถยนต์นี่เนาะพี่น้องไปหาแหน่
เออไป
ไปหาแก้ของไปขาย
อยู่เลยล่ะอยู่ก็ได้
อืม
ตัวจังหวัดหนองคายบ่สองสามกิโลพุ่นแหล้ว
เออ
ตัวจังหวัดในบ้านสามกิโลนี่มั้ง
เออ
ไปถึงสามมันยังน้อยเลยนี่ย่างนะ ยามนี้แทงทางยาก
อืม
ไปขี้ตมขี้โคลน ยามแล้งใช่อยู่
ครับพี่น้องประเด็นภาพมาถมวิถีชีวิต แม่อินเด้อมื้อนี้เด้อกับพ่อตุ อยู่เถียงนาน้อยนี่ประจำละ เฮ็ดหยังซั่นแม่มื้อนี้
เอาหญ้าออกจากเข้านี่แหละมื้อนี้
โอ้มื้อนี้เพิ่นสิเอาหญ้าออกจากเขาเนาะ มันบักหญ้าก็เต็ม
มันเด็ดอะเด้
คือกัน
เอออันนี้ขานี่ให้จับไว้
อันนี้ยังจับไว้เนาะบักหญ้าพี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยบ่พาบ่บักหญ้านี่หญ้าหยังก็พอเอ้ย
เขาเอิ้นหญ้าบักปืดบ่ภาษาอีสาน
หญ้าปวดปักขนาดนี้นี่
หมากมันปักค่ายละบาดนี้
เออ
ปักแข้งปักขาแหละ
เจ็บ เจ็บก็บ่ไหวบ่ใส่มีดขูดออกเอา
เออ เออ
จังไว้แม่
ใส่ คันเฮาบ่เอาเก็บออกกับบักหญ้าปักเฮานี่
อืม
คันคายเลย ยังบ่ฮ้อน ที่จริงมันโลละสามสิบสี่สิบหนึ่งเขาขาย
อืมปลาขาว
บัดหาเราขายว่าโลละเจ็ดสิบ
อืม
โลซ้ำสองนิ้ว
อืม
แล้วเพราะว่าปลาบ่มีบ่มีมันบ่มีแล้วสด
<laughs>
ตัวเล็กตัวน้อยมันก็ตายเบิดแหล้วเนาะ
อืม ครับพี่น้องวันนี้คุณแม่ก็ขัวแล้วนะ
ตายแล้วคั่วจนมันน้ำแห้งเลย
อืม
กินสึกนี้ น้ำมันก็สุก
สิแห้งล่ะ
อืม อันนี้บ่ได้ขัวโดนดอกกันนะ
เออ
อืม อืม
ที่เติบงามเนาะอืม
สิสุกแล้วพี่น้อง สิสุกแล้ว
เฮาคั่วสุกแล้วมันก็งาม
เหลียง หลวงเหลียงหุย
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินแมงคามนำกัน
เคยกินอยู่บ่ที่
เคยกินอยู่บ่
คนดีๆแล้วลวกผักกับแล้วบัดนี้
อืม นี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คุณแม่เพิ่นสิเทใส่ถ้วยให้เบิ่งพี่น้องบาด
เส้นเท่า
อืม
เอากินบาดนี้
เด้อพี่น้องเด้อไปกินนำกันบาดนี้
แซ่บมาเด้อมากินน้ำลูกน้ำหลานนำกัน
อืม
ว่าจะเอาหญ้าออกจากเข้านี่แหละให้นี่แหละ
มาเด้อพี่น้องเด้อไปกินนำกันบาดนี้ แมงคาม เอ้าตัวนึงโต๊ะไป
ตกแล้วก็แล้วไป
ข้ามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาซิมแมงคามนำแม่ อินคือเก่ามื้อนี้ พี่น้องเพิ่นอยากเห็นเนาะว่ามันอยู่จังไดเนาะแมงคามเนาะ
อืม
เรียนได้มาถ่ายกลับมาถ่ายทำอยู่เนาะพี่น้อง
นั่นแหละ เข้า
กินแมงคามกับข้าวบ่
<laughs> เอาลงมาให้กินละหายาก
อืม
เป็นไงเค็มบ่เค็มคือวานนี่บ่
ผู้หญิงผู้หญิง
ถ้ามันบ่เค็มเฮาได้มันก็เวลาเฮายำมันก็บ่อยากนัวเดะ
อืม
อันนี้ตอนมันบ่แข็งเฮาได้เนาะ
อืม
กาบมันยังบ่ได้
อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮากินแล้วกินไปไสก็ได้พี่น้อง
อืม
กินไปเลย
มันเป็นปลาเนาะ
เสียมันเฮาหยำบ่ได้เฮาก็คายทิ้ง อยู่นำไร่นำนาพี่น้อง
เออ
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
จ้า
อ่าสวัสดีครับ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ